สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกออเตก้าตอบสื่อรับข้อเสนอเรือไม่ใช่เพราะเรื่องเงินสเตฟานออเตก้าผู้รักษาประตูมือ2ของแมนซิตี้ได้ตอบคำถามสื่อที่ว่า รับข้อเสนอการย้ายมาแมนซิตี้ไม่ใช่เพราะเรื่องเงินแต่เพราะมีความมั่นคงในอาชีพหากมีเรื่องเงินจริงคงตอบรับข้อเสนอจากทีมอื่นไปแล้วโดยออเตก้าเขาได้กล่าวแบบนี้นะครับว่าใช่สัญญาที่แมนซิตี้ช่วยให้ผมมีความมั่นคงในอาชีพมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ถึงกระนั้นถ้ามันเกี่ยวกับเงินเพียงอย่างเดียวผมต้องยอมรับจากข้อเสนอทีมอื่นไปแล้วนี่นะครับเป็นคำตอบของออเตก้านะครับเพราะว่าบอกว่าย้ายมาแมนซิตี้ไม่ใช่เพราะเรื่องเงินนะครับแต่ว่าเป็นเพราะเรื่องความมั่นคงในอาชีพของเขานะครับ มาดูข่าวที่2กันต่อนะครับ แฟนโหวตเป๊ปใช้เงินเติมทัพให้ซิตี้คุ้มค่าที่สุดในพรีเมียร์ลีกบรรดาแฟนบอลพากันโหวตให้เป๊ปกัวเดียร่ากุนซือของแมนซิตี้ว่าเป็นกุนซือที่ใช้เงินคุ้มค่ามากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกบริษัทรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษทำโพลสำรวจสอบถามความเห็นของแฟนบอลว่ากุนซือคนไหนในศึกพรีเมียร์ลีกใช้เงินคุ้มค่าที่สุดปรากฏว่าเป็นเป๊ปกัวเดียร่าที่รั้งอันดับ1จากการโหวตของแฟนบอลนะครับในอันดับที่2นะครับเป็นเจเกนคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลอันดับที่3นะครับเอ็ดดี้ฮาวซึ่งพานิวคาสเซิลพังงาดคว้า top four ได้นะครับตามมาด้วยทางด้านโทมัสแฟรงก์กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดโรเบโตเดซาบี้ของไบรตัน ส่วนมิเกลอาร์เตต้านะครับผู้จัดการทีมอาร์เซนอลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกรั้งอันดับที่7นะครับ ขณะที่ทางด้านเอริกเทนฮากกุนซือของแมนยูนะครับซึ่งพาทีมกลับไปเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกได้ในซีซั่นแรกหลังรับตำแหน่งและพาทีมซิลแชมป์คาราบาวคัพรวมถึงเข้าชิงถ้วย FA คัพแต่กุนซือชาวดัตช์รั้งอันดับ 13 นะครับ เป็นรองทั้งร็อบเอ็ดเวิร์ดกุนซือทีมน้องใหม่ลูตันทาวน์และแวงซองกอมปานีของเบอร์ลี่ขณะที่คูเรนโปเตกีกุนซือของวูฟนะครับรั้งท้ายสุดนะครับอันนี้ก็เป็นอันดับผู้จัดการทีมนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับที่สามารถใช้เงินอย่างคุ้มค่าที่สุดในการเสริมทัพ มาดูข่าวต่อมาข่าวที่3โอบีมิเกลเผย KDB ชกต่อยกับเอโต้เหตุผลใหญ่ที่โดนย้ายจากเชลซี จอห์นโอบิมิเกลดาวเตะทีมเชลซีแฉเหตุผลที่สำคัญที่เควินเดอบรอยน์กัปตันทีมชาติเบลเยียมย้ายออกจากทีมดังแห่งกรุงลอนดอนว่าเป็นเพราะมีปัญหาในสนามซ้อมถึงขั้นลงไม้ลงมือชกต่อยกับซามูเอลเอโต้สตาร์คนดังของสิงห์บลูในเวลานั้นมิเกลนะครับเขาได้ตอบแบบนี้นะครับว่าเขาโมโหเขาโกรธมากตอนที่ซามูเอลเอโต้เข้าไปตะคอกใส่เขา พวกเขาชอบชกต่อยกันในสนามซ้อมเพราะเขาไม่ได้ซ้อมกันอย่างจริงจังตามที่ซามูเอล เอโต้ต้องการพวกเขาทะเลาะกันในสนามเราไม่คิดว่าเดอะบอยและโมฮัมเหม็ดซึ่งเล่นให้กับเชลซีในเวลานั้นในตอนนี้จะไปได้ไกลเหมือนทุกวันนี้แต่ต้องยกเครดิตให้กับพวกเขาพวกเขามาไกลมากพวกเขาพัฒนาและพวกเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกตอนที่ผมดูเควินเล่นในทุกวันนี้ผมยังคิดกับตัวเองว่าใช่เขาคนเดียวกันหรือเปล่า แน่นอนนะครับว่า KDB หรือว่าเควินเดอะบอยคือร่างเทพแน่นอนนะครับหลังจากที่ย้ายมาอยู่ในแมนซิตี้ของเรานะครับและ หลังจากที่กุนซือเป๊ป กัวเดียล่าเข้ามานะครับเขาก็อัปเกรดเป็นอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นเหมือนกันไหมครับมาดูข่าวต่อมานะครับ คาร่าเชื่อเรือแล่นฉิวซิลแชมป์ลีกสบายเจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังตำนานลิเวอร์พูลมองว่าแมนซิตี้จะเข้าป้ายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ไปครองอย่างไม่ยากเย็นหลังบุกถล่มแมนยู 3-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคาราเกอร์เขาได้กล่าวว่าผมมีความรู้สึกกับซิตี้เหมือนกับที่ผมมีตอนที่ต้องเผชิญหน้ากับแกรี่ เนวิลและรอยคีนซึ่งแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อก่อนจะไม่ได้เป็นทีมนำในช่วงเวลานี้แต่มันแทบเหมือนกับว่าพวกเขาพร้อมสำหรับซีซั่นหลังแล้วเกมใหญ่แบบนี้พวกเขาแสดงให้ผู้คนได้เห็นว่าพวกเขายอดเยี่ยมแค่ไหนพวกเขายังคงเป็นทีมที่จะเอาชนะได้ แต่ผมคิดว่าพวกเขาจะได้แชมป์ลีกอย่างง่ายดายในฤดูกาลนี้ผมคิดแบบนั้นผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลของผมจะเผชิญความท้าทายอย่างแท้จริงกับอาร์เซนอลแน่นอนว่าพวกเขาแย่งแชมป์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและถึงแม้ว่าพวกเขาจะออกสตาร์ทได้ดีแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะเล่นได้เหมือนซีซั่นที่แล้วดังนั้นผมไม่คิดว่าทุกอย่างจะ 100% ที่นั่นนี่นะครับเป็นทัศนะของทางด้านคาราเกอร์นะครับที่เชื่อว่าแมนซิตี้ของเรานะครับ จะแล่นฉิวและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้ได้อย่างสบายไม่ยากเย็นแน่นอนมาดูข่าวต่อมานะครับอัลบาเรซบอกไม่ต้องห่วงลงเล่นร่วมฮาแลนด์ได้สบายฮูเลียน อัลบาเรซตอบสื่อหลังถูกถามถึงการเล่นร่วมกับเออร์ลิงฮาแลนด์ว่าไม่ต้องห่วงพวกเขาสามารถลงเล่นร่วมกันได้และจะช่วยกันยิงและแอสซิสต์ให้กันแน่นอนมีการคาดเดากันมากมายว่าเราจะเล่นด้วยกันได้หรือไม่ซึ่งเราทั้งสองคนแสดงให้เห็นแล้วว่าเราทำได้จริงเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็เช่นเดียวกันเมื่อใดก็ตามที่เราเล่นด้วยกันพวกเราจะช่วยกันทำประตูและแอสซิสต์ให้กันตลอดผมเองรู้สึกดีใจมากๆด้วยกับความสำเร็จและรางวัลที่ฮาแลนด์เขาได้รับนี่นะครับเรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างแท้จริงนะครับมืออาชีพของแท้นะฮะ อัลบาเรซนะครับก็ยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าไม่มีปัญหาในการเล่นกับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับและทั้งคู่นะครับจะช่วยกันแอสซิสต์และทำประตูช่วยให้แมนซิตี้คว้าแชมป์มาได้อย่างแน่นอนนะครับมาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้นะครับเป๊ปรับชอบนักเตะครองบอลเหนียวแน่นอยู่ในทีม เป๊ป กัวเดียล่ากล่าวว่าเขาเองชื่นชอบนักเตะที่ครองบอลได้อย่างเหนียวแน่นอยู่ในทีมของเขาเพราะจะมีความสามารถในการเก็บบอลไว้นั่นคือหนึ่งในหลักการที่สำคัญที่สุดเป๊ป กัวเดียล่าเขาได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าผมชอบนักเตะที่ครองบอลเหนียวๆนะเพราะว่าความสามารถในการเก็บบอลคือหนึ่งในหลักการสำคัญที่สุดที่ผมมองหาจากนักเตะและทีม การมีบอลอยู่กับตัวคือการเล่นเกมรับที่ดีที่สุด นักเตะจำเป็นต้องเก็บบอลให้ได้ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การเล่นแบบสาดบอลยาวถือเป็นเรื่องง่าย คุณแค่ไปลุ้นเก็บตกจังหวะ 2 ตอนที่บอลลอยอยู่กลางอากาศมันคือโอกาส 50-50 ที่คุณหรือคู่แข่งจะได้ครองบอล อย่างไรก็ตาม การที่คุณครองบอลอยู่กับเท้าหมายความว่าบอลคือของคุณ 100% เหตุผลที่ทีมของผมเสียประตูน้อยเพราะว่าเราครองบอลกันได้อย่างเป็นส่วนใหญ่ นั่นเท่ากับเพิ่มโอกาสในการยิงประตูของเราและตัดโอกาสของคู่แข่งในเวลาเดียวกัน เรียกได้ว่าสมองเพชรสุดๆเลยนะครับบอสเป๊ปของเรานายใหญ่ของเรา ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ความสำเร็จหลังๆมานะครับอยู่กับแมนซิตี้เป็นเพราะว่าบอสเป๊ปของเรามีปรัชญาที่เฉียบแหลมเฉียบคมจริงๆอวยจนไม่รู้จะอวยยังไงแล้วนะครับสำหรับบอสเป๊ปกัวเดียร่านะครับก็อยากให้อยู่แมนซิตี้ของเราไปนานๆนะครับ เอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินแนะนำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ